ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดกันหน่อย
ครับ
ยังหนักอยู่เลยคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นที่อ่างทองครับ ริมถนนป่าโมกบางบาน คุณผู้ชมนี่คือสภาพของชาวบ้านที่เขาไปตั้งเต็นท์ชั่วคราวอยู่ริมถนนนานนับเดือนนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมมิดทั้งหลัง แล้วเขาก็บอกนักข่าวเราไม่รู้จะต้องนอนริมถนนไปนานแค่ไหน กลัวเรื่องอันตรายความปลอดภัยด้วยเพราะว่ารถก็ขับผ่านไปผ่านมาตลอดทั้งวันทั้งคืนนะฮะ อย่างยายอู๊ดอายุ เจ็ดสิบสาม ยายอู๊ดยายยายอู๊ดเนี่ยบอกว่าไม่กล้าไปนอนบนถนนเพราะอะไรกลัวรถชนแล้วเสียงรถมันดังสรุปนี่ยายอู๊ดต้องกลับไปนอนในบ้านที่น้ำท่วมอย่างเงี้ย
อืม โอ้ สภาพ
แล้วเนี่ยฮะนี่คือสภาพของบ้านยายอู๊ดนะรวมแล้วตอนนี้ที่อ่างทองมีเจ็ดอำเภอท่วมไปแล้วหกอำเภอ
เกือบหมดละ
เกือบหมดแล้วฮะ
จากอ่างทองมาที่สิงห์บุรีครับ อยู่ติดกันหมู่สองตำบลพระงามที่พรหมบุรี น้ำท่วมประมาณ สี่ร้อย หลังเพราะอะไร
ครับ
คันดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาจุดวัดสิงห์พัง
อืม
พอพังปุ๊บมวลน้ำก็ทะลัก เพราะฉะนั้นเด็กคนป่วยคนแก่ต้องย้ายไปอยู่ที่ปลอดภัย ไปดูอีกจุดหนึ่งเขาเตรียมทำคันดินครับ จุดนี้ห่างจากที่อำเภอไชโยประมาณ สอง โล ชาวบ้านเนี่ยเตรียมทำคันกั้นน้ำแล้ว
อืม
เพื่อที่จะช่วยหวังว่าจะช่วยได้นะ ไม่ให้น้ำเนี่ยท่วมในเขตอำเภอไชโยครับ
ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะครับนี่คือบางบานพระนครศรีอยุธยานะครับโอ้โหน้ำเยอะจริงๆนะฮะบ้านเรือนของชาวบ้านถูกน้ำท่วมเกือบมิดชั้นสองทุกหลังชาวบ้านบอกว่าอยู่แบบยากลำบากมากๆนะฮะต้องใช้เรือสัญจรไปมาเนี่ยสองเดือนแล้วส่วนที่บางบานอีกจุดหนึ่งครับพระสงฆ์วัดตะกูคุณผู้ชมนี่พระต้องขับเรือหางยาวของวัด
ไปไหน
ฝ่ากระแสน้ำปีนหน้าต่างเข้าโบสถ์
โอ้โห คุณผู้ชม นี่โอ้โห ดูดิดูสภาพ
นี่
ทุลักทุเลจริงๆ
โอ้โห
คือต้องมาเพราะจะมาทำพิธีสังฆกรรม ตามพระธรรมวินัยสวดอนุโมทนาผ้ากฐินต่อหน้าพระประธาน
ครับ
คุณผู้ชม แล้วดูพระประธาน
ฮะ
นี่ท่านจมน้ำนะ น้ำที่วัดเนี่ยสูงประมาณ
เออ
สาม เมตรด้วยกัน คุณผู้ชม และนี่เห็นไหมฮะ
ครับ
มีการต่อนั่งร้าน และพระสงฆ์นี่ก็นั่งประนมมือนั่งสวดต่อหน้าพระประธานนั่นพระประธานก็แช่น้ำ
เออ
นั่งร้านก็ต่อขึ้นมาสูงแบบนี้คุณผู้ชมครับนี่แทนอาสนะชั่วคราว
ครับ
ให้พระสงฆ์ได้ประกอบพิธีเอาจริง สิ่งที่ไม่เคยเห็นตอนนี้ได้เห็นหมดแล้วพอมีน้ำท่วมเกิดขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นช่วงทอดกฐินเขาก็ต้องทำพิธีอนุโมทนาผ้ากฐินหนึ่งปีมีครั้งเดียวพระท่านก็ต้องทำแหละ
อืม ครับ ใช่
นะสุดท้ายก็ต้องฝ่าน้ำกลับมาแบบนี้อย่างจุดเนี้ยที่วัดเนี้ยได้เงินกฐินมาประมาณหกแสนพระท่านก็บอกว่าโอ้โหคงไม่ต้องทำอะไรอ่ะซ่อมวัดนี่แหละ
อืม เออคุณผู้ชมครับอ่ะทีนี้พอเราเห็นภาพความเดือดร้อนแบบนี้
หกแสนบาทนะฮะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งความช่วยเหลือ ส่งถุงวันสร้างสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมกันได้นะครับ
ครับ
คุณผู้ชม เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ของคุณผู้ชมเนี่ยสามารถคือเราเนี่ยเป็นตัวแทนเอาไปส่งให้อ่ะช่องทางหน่อย ช่องทางในการบริจาคเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวดูนะ หน้าจอเนี่ยตอนนี้เราก็คือมันง่ายไงยุคนี้สมัยเนี้ยมี
อืม
คิว อาร์ Code ก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ช่วยเหลือตรงนี้กันได้คุณผู้ชม
ครับ
ล่าสุดยอดบริจาค หกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ของคุณผู้ชม ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบความช่วยเหลือผ่านโครงการวันสร้างสุขครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้